ฉันแค่ใช้การฟันดึงดาบที่ง่ายที่สุดแต่ทำให้ศาสตราจารย์ในที่นั้นตกตะลึงสองวินาทีครึ่งเพราะหุ่นทดสอบที่ทนความเสียหายได้หนึ่งล้านถูกฉันโจมตีธรรมดาครั้งเดียวจนแตกดังนั้นกรรมการคิดว่าหุ่นมีปัญหาเลยสร้างหุ่นใหม่ขึ้นมาตรงหน้าฉันฉันเห็นหุ่นทดสอบใหม่โผล่ขึ้นมาก็ไม่ได้คิดอะไรจับดาบชี่เซียวโจมตีไปข้างหน้าอีกปังหุ่นระเบิดอีกครั้งกรรมการชั้นบนสุดของหอคอยแสงเงียบราวกับตายตอนนั้นศาสตราจารย์ระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถึงเข้าใจนี่ไม่ใช่ปัญหาของดันเจี้ยนลับระดับเริ่มต้นแต่เป็นนักเรียนระดับสิบเก้าคนนั้นทำความเสียหายเกินหนึ่งล้านกรรมการในที่นั้นแม้แต่ศาสตราจารย์ประวัติศาสตร์ก็หาจากบันทึกประวัติศาสตร์ไม่เจอคนที่โกงฟ้าขนาดนี้หัวหน้าผู้คุมสอบเฉินหยุนรีบ reset ให้ฉันหุ่นที่มีพลังชีวิตสิบล้านแต่หุ่นนั้นเพิ่งโผล่ในสนามต่อสู้แสงแดงพุ่งเข้าใส่ระเบิดมันทันทีคราวนี้หน้าตากรรมการเขียวทันทีศาสตราจารย์ระดับเจ็ดสิบหลายคนโจมตีเต็มที่ความเสียหายถึงสิบล้านหรือไม่ยังไม่รู้หน้าเฉินหยุนดำลงตัดสินใจเพิ่มพลังป้องกันให้หุ่นลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนนั้นพวกเขาบันทึกวิดีโอก่อนหน้าไว้แล้วแม้รู้กันว่าความสามารถฉันเกินระดับ S แต่ถ้าฉันระเบิดหุ่นทุกครั้งจนไม่มีระดับประเมินดันเจี้ยนลับจะตัดสินฉันเป็นระดับจักรพรรดิแต่เมื่อหุ่นนั้นโผล่ฉันระเบิดมันอีกกรรมการทุกคนในหอคอยแสงด่ากันหมดเด็กนี่ใช้ skill อะไรพลังชีวิตสิบล้านลดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ หุ่นป้องกันยังระเบิดฉันว่าไม่ใช่ skill แต่โจมตีธรรมดาพวกคุณไม่เห็นเหรอว่าเด็กนี่ไม่มี cooldown skill เลยเฉินหยุนเดินไปมาจู่ๆคิดอะไรได้เขาควบคุม dungeon เอง reset หุ่นอีกตัวฉันได้รับภารกิจสอบใหม่ขอให้นักเรียนอย่าโจมตีหุ่นเต็มแรงฉันถอดชี่เซียวและโล่สงครามออกใช้ดาบเหล็กโจมตีดาบเหล็กพุ่งทำความเสียหาย สี่หมื่นสามสิบสอง ประเมินระดับ เอส จี หลังจบการทดสอบพื้นฐานประกาศอันดับฉันดูชื่อตัวเองอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองชื่อเจียงหยุนต่อมาผู้สอบในดันเจี้ยนลับเริ่มการสอบขั้นสูงรอบสองทดสอบดันเจี้ยนการทดสอบดันเจี้ยนไม่ใช่ตีเดี่ยวแต่ให้ เอ็น พี ซี ที่ตรงกับระดับและค่าสถานะของผู้สอบอาชีพมีสายโจมตีโล่นักบวชสนับสนุนพร้อมกันนั้นผู้สอบเลือกความยากและจำนวนเพื่อนทีมได้เลือกความยากธรรมดาพาทีมสี่คนเต็มค่ามหนึ่งได้หนึ่งคะแนนความยากฝันร้ายพาเพื่อนสามคนค่ามหนึ่งได้หกคะแนนถ้าเลือกความยากฝันร้ายไม่พาเพื่อนเลยคะแนนจะสูงสุดคูณสิบแน่นอน การสอบที่ผ่านมาคือไม่มีคนบ้าทำแบบนี้เคยมีคนได้อาชีพระดับตำนานเพราะยิง เลือกไม่พาเพื่อนตีเดี่ยวความยากฝันร้ายสุดท้ายตายในดันเจียนในดันเจียนฉันอ่านกฎสอบขั้นสูงเลือกความยากฝันร้ายไม่พาเพื่อนทันทีเพราะเพื่อนเป็นภาระกรรมการเห็นฉันเข้าเดี่ยวดันเจียนความยากฝันร้ายร้องตกใจ ศาสตราจารย์จะเข้าไปแทรกแซงไหมให้เขาพาเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคนเพราะในการทดสอบพื้นฐานความสามารถโจมตีที่ฉันแสดงเกินอาชีพโจมตีระดับตำนานมากถ้าฉันเติบโตต้องเป็นสุดยอดอาวุธของจักรวรรดิสยาถ้าเกิดอะไรในดันเจี้ยนสอบใครรับผิดชอบได้เฉินหยุนขมวดคิ้วคิดครู่หนึ่งสั่งอย่าแทรกแซงการเลือกของจางหยวนถ้าเขาอันตรายในดันเจี้ยนบังคับเตะเขาออกปีหน้าให้สอบผู้ใหญ่ใช่ ฉันเข้าดันเจี้ยนเห็นอสูรครึ่งคนใช้ตานรกกับมันทันทีอสูรนักรบชั้นยอดระดับสิบห้าพลัง หนึ่งพัน ความคล่องสามร้อยจิตหนึ่งร้อยร่างกาย สองพัน ทันใดฉันผิดหวังกับความยากดันเจี้ยนนี้ท้าทายน้อยเกินศาสตราจารย์บนหอคอยแสงเห็นสีหน้าฉันคุยกันวุ่นเด็กนี่ทำหน้าอะไร ทำไมดูผิดหวังเขาคงไม่พอใจดันเจี้ยนเราความยากสูงไปเหรอหรือเสี่ยงไป อาชีพเขาเหมือนป้อมปืนโจมตีระยะไกลไม่มีแนวหน้าป้องกันคงต้านดาบสูรครึ่งคนไม่ได้ผ่านไม่ได้แล้วฉันพูดกับตัวเองในดันเจี้ยนว่าไม่สนุกเปิดขอบเขตครอบคลุมห้าร้อยเมตรปกคลุมดันเจี้ยนลับทั้งหมดจี้เซียวแทงหัวอสูรครึ่งคนข้างหน้าวินาทีต่อมามอนทุกตัวในดันเจี้ยนรวมถึงบอสระดับสิบห้าระเบิดตายระบบแจ้งเตือนดังผ่านดันเจี้ยนใช้เวลาสามสิบหกวินาทีคะแนนค่าบวก ห้าพัน คะแนนผ่านบวก ห้าพัน คะแนนเวลาบวก ห้าพัน ทำลายสถิติผ่านดันเจี้ยนคะแนนบันทึกบวก หนึ่งหมื่น คะแนนรวม สองหมื่นห้าพัน อันดับชั่วคราวที่หนึ่งฉันดูแผงคะแนนสอบหาวดันเจี้ยนนี้เล็กและอ่อนน่าเบื่อเกินในหอคอยแสงกรรมการทุกคนเงียบราวตายตามด้วยโกลาหลดังสนั่นเมื่อกี้เกิดอะไรมอนอยู่ไหนบอสดันเจี้ยนล่ะเด็กนี่ใช้ skill อะไรล้างดันเจี้ยนทั้งหมดเขาโกงเหรอพกไอเทมค่ากว้างหรือเปล่าคิดว่าระบบเป็นของตกแต่งหรือใช้ไอเทมไม่แจ้งเตือนหมอนี่จะเกินไปกว่านี้ได้อีกไหมผู้สอบคนอื่น ยังฆ่ามอนแรกดันเจี้ยนธรรมดาไม่ได้เด็กนี่ผ่านดันเจี้ยนฝันร้ายแล้วที่แท้ความผิดหวังเมื่อกี้รู้สึกว่าดันเจี้ยนเรายากน้อยไปพร้อมกันนั้นลูกแก้วยักย้ายนอกหอคอยแสงแสดงผลสอบคนแรกชื่อจางหยวนคะแนน สองหมื่นห้าพัน อันดับหนึ่งครูจากโรงเรียนต่างๆยังคุยกันว่าดันเจี้ยนปีนี้อาจเป็นอะไรอันดับที่โผล่บนจอดึงดูดทุกคนทันทีหลังผลสอบฉันออกอีกหนึ่งชั่วโมงสามนาทีผลเจียงหยุนถึงขึ้นอันดับสองพร้อมกันนั้นในมิติดันเจี้ยนอีกแห่งเจียงหยุนสวมชุดคลุมดำจ้องชื่อจางหยวนบนอันดับคะแนนน่าไม่อยากเชื่อเป็นไปไม่ได้เขาทำได้ยังไง ฆ่ามอนทั้งหมดในดันเจี้ยนฝันร้ายคนเดียวยังทำลายสถิติผ่านดันเจี้ยนนี่คือเทพจากไหน เจียงหยุนคิดว่าด้วยลักษณะอาชีพเขาจะคว้าที่หนึ่งในการสอบขั้นสูงได้ง่ายเขาฆ่าสองร้อยแปดสิบแปดมอนชั้นยอดในหนึ่งชั่วโมงครึ่ง พร้อมฆ่าบอสผ่านดันเจี้ยนน่าจะเด่นเหนือใครแต่ไม่คิดว่าการสอบครั้งนี้จะมีคนคะแนน สองหมื่นห้าพัน โกงฟ้าขนาดนี้ไม่นาน เสียงหน้าเกรงขามดังในหูทุกคน การสอบขั้นสูงจบ ผลสอบทุกคนเผยแพร่แล้ว ผู้สอบคะแนนเกิน ห้าร้อย เลือกทดสอบเพิ่มได้ ข้อควรรู้ ทดสอบเพิ่มไม่บังคับ และมีความเสี่ยง อาจถึงชีวิต ขอให้ผู้สอบพิจารณาดีๆ คนส่วนใหญ่ไม่คิด เลือกยกเลิกทันที ทดสอบเพิ่ม มีแค่คนลุ้นอันดับสามมหาลัยชั้นนำ ถึงเลือกทดสอบ ผู้สอบธรรมดาจบการสอบแล้ว เมื่อทุกคนเลือก ผู้สอบที่เลือกไปต่อในดันเจี้ยนลับ ถูกส่งไปหอคอยแสงด้านบนสนามสอบ หัวหน้าผู้คุมสอบเฉินหยุนที่ยืนหน้าสุด พูดว่า การทดสอบเพิ่มต่อไปพิเศษ พวกคุณจะไม่แข่งในจังหวัดเดียวกัน แต่จะแข่งกับอัจฉริยะจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ เหมือนสอบขั้นสูง แต่ละคนพาทีม เอ็น พี ซี ที่ตรงกับระดับและค่าสถานะ สู้กับมอนจำลองจากนรก ทีมฆ่ามอนนรกหนึ่งตัว ได้หนึ่งร้อยคะแนน คะแนนไม่มีขีดจำกัด หมายความว่า ไม่ว่าคะแนนก่อนหน้าจะเท่าไหร่ ในรอบทดสอบสุดท้ายนี้ มีโอกาสพลิกหรือถูกพลิกได้ เฉินหยุนพูดจบ ฝ่ามือเขามีหนังสือเวท ตาแน่วแน่ ในทดสอบสุดท้ายนี้ เขาเชื่อว่าจะพลิกได้ ต่อมา ผู้สอบถูกส่งไปมิติทดสอบสุดท้าย ฉันถูกส่งไปบนพื้นรกร้าง มากับฉัน มี เอ็น พี ซี สี่คนระดับ สิบเก้า อาชีพนักรบ นักเวท อัศวิน นักบวช ฉันสั่งให้ทั้งสี่รอที่เดิม เดินหน้าคนเดียว ไม่นาน เจอทีมลาดตระเวนมอนนรก แต่ทีมมอนนรกนั้น ยังไม่ทันโต้ตอบ ถูกดาบเหล็กสิบแปดเล่มของฉันฆ่าหมด คะแนนฉันพุ่งขึ้น ห้าพัน ทันที เฉินหยุนแม้เตรียมใจไว้ แต่เห็นฉันฆ่าทีมมอนนรกง่ายๆ แล้วมอนนรกในห้าร้อยเมตรตายหมด มุมปากกระตุก เด็กนี่ไม่แค่โจมตีเดี่ยวแรง ยังมี damage วงกว้าง พื้นที่กว้างเกินเหตุผล มอนนรกที่เราใส่ในสนามรบนรก ถูกเขาล้างทันที หมอนี่ในสนามรบคืออาวุธยุทธศาสตร์ ฆ่ากองทัพได้คนเดียว เฉินหยุนและกรรมการคุยวุ่น ไม่เคยเจออาชีพโกงขนาดนี้ ถูกเขาเคลียร์หมดในพริบตา คะแนนสูงสุดในสนามรบนรก แค่สี่หมื่นกว่า ฉันเพิ่งเริ่มทำลายสถิติแล้ว ดันเจี้ยนนี้ ดำเนินหกชั่วโมงเต็ม ฉันแผ่ดาบเหล็กสิบแปดเล่มถึงขอบเขต เดินหน้าเต็มสูบ มอนนรกที่เข้าในขอบเขต ตายหมดทันที คะแนนฉัน พุ่งขึ้นเหมือนจรวด ทะลุสิบหมื่นเร็ว วินาทีนี้กรรมการชาไปหมด รู้สึกฉันกับผู้สอบคนอื่น ไม่ใช่สไตล์เดียวกัน ฉันฆ่ามอนนรก เหมือนตัดหญ้า ผู้สอบอื่น ยังสู้กับทีมมอนนรกแรกอย่างยากลำบาก อันดับสองจังหวัดเจียงหนาน เจียงหยุน เพิ่งฆ่าทีมมอนนรกหนึ่ง คะแนนขึ้น ห้าร้อย พร้อมกันนั้น เหนือหอคอยแสงจุดสอบจังหวัดเจียงหนาน ลูกแก้วสองลูกโผล่ อสูรนรกสองตัวเดินออกมา หนึ่งในนั้น คืออสูรนรกระดับ เจ็ดสิบ ออดีสที่ฉันขับไล่ อีกตัวสวมชุดคลุมน้ำเงิน ข้างตัวมีหนังสือเวทน้ำเงินลอย อสูรนรกบอสระดับ เจ็ดสิบ ชื่ออีสตา ออดิสหยิบหัวใจสีดำ ท่องคาถาคลุมเครือสีเทา บีบหัวใจสีดำแตก เสียงแปลกดังในฟ้า ฟ้าเมืองตงไห่มืดสนิททันที เลือดจากหัวใจสีดำ กระเด็นใส่กำแพงแสงหอคอย ทำให้กำแพงมืดทันที วินาทีต่อมากำแพงแสงแตก ออดิสกับอิสตาพยักหน้ากัน พุ่งเข้าหอคอยแสง จังหวัดเจียงหนาน ดันเจี้ยนผู้สอบกลายเป็นสีแดง หน้าจอกรรมการในหอคอยหายหมด ฉันสัมผัสลมหายใจนรก ต้องเป็นอสูรนรกหลบหนี ออดิส เปิดแผนฉุกเฉินหยุดสอบทันที ย้ายผู้สอบไปที่ปลอดภัย ขอความช่วยเหลือจากข้างบน ต้องปกป้องผู้สอบทุกคน หยุดดันเจี้ยนลับ ผู้สอบทุกคนย้ายออกแล้ว แต่ดันเจี้ยนหนึ่งกลายเป็นนรกเต็มที่ โหมดพิชิตนรกเริ่มไม่หยุดได้ เฉินหยุนสีหน้าเปลี่ยน ถามว่าผู้สอบคนไหนอยู่ในดันเจี้ยนนั้น จางหยวน แน่นอนออดิสมาหาจางหยวน ในดันเจี้ยนลับ ฉันรู้สึกอุณหภูมิรอบตัวลด ลมหายใจคุ้นเคยในอากาศ ตาฉันเปลี่ยนเล็กน้อย สถานการณ์นี้ฉันคุ้นเคยเกินไป ดันเจี้ยนกลายเป็นนรก หน้าฉันมีลูกแก้วสีดำโผล่ อิสตาเดินออกมา รอยยิ้มเหมือนงูพิษ แกคือเด็กมนุษย์ที่ขับไล่ออดีส ดูก็งั้นงั้น ฉันใช้ตานรกกับเขา ตรวจจับเป้าหมายไม่ได้ ดูท่าจะเป็นอีกตัว บอสนรกเกินสิบศตวรรษ หน้าฉันจริงจัง หยิบลูกแก้วคริสตัลจากไปเจิ้งกัว เตรียมพร้อม ครั้งก่อนขับไล่ออดิสได้ เพราะออดิสใช้เวทจิต บอสนรกตัวใหม่มา ถ้าบอสใหม่ใช้เวทนอกเหนือจิตและน้ำ ฉันตายแน่ ดูท่าแกกลัวอ่อนแอ เด็กมนุษย์ช่วงวัยอ่อนแอช่างหน้าขายหน้า อิสตายิ้มรอบตัวมีไอน้ำพุ่ง เด็กน้อย ก่อนฆ่าแกขอแนะนำตัวหน่อย ฉันคือจอมเวทน้ำระดับเจ็ดสิบจากนรก เดียว ฉันจะให้แกจมน้ำตายในธาตุน้ำอันกว้างใหญ่ของฉัน เมื่อได้ยิน อิสตาบอกว่าเป็นจอมเวทน้ำ ฉันอดหัวเราะไม่ได้ เก็บลูกแก้วคริสตัลของไปเจิ้งกัว ยิ้มกว้างบอกแต่แรกสิว่าเป็นจอมเวทน้ำ ทำให้ฉันตื่นเต้นนาน อิสตาสงสัย ไม่เข้าใจปฏิกิริยาฉัน เด็กนี่ไม่มีความเกรงกลัวผู้แข็งแกร่งเลยเหรอ ฉันถามต่อถ้าแกเป็นจอมเวทน้ำ เหมือนออดิสไหม ฝึกเวทสายเดียว แน่นอน ฉันมีพรสวรรค์ธาตุน้ำ ตั้งแต่เกิดฝึกเวทน้ำอย่างเดียว ฝันว่าวันหนึ่ง จะให้โลกถูกน้ำท่วมที่ฉันสร้าง แม้ พวกอสูรนิสัยเลวร้ายทุกตัว แต่ต้องชม อสูรนรกค่อนข้างซื่อสัตย์ บอกฝึกเวทสายหนึ่ง ก็ฝึกสายนั้นจริง ฉันพูดจบ ชี่เซียวโผล่เงียบๆ หลังอิสตาแทงเขา อิสตาสลายเป็นควันรวมตัวใหม่ไม่ไกล เย้ยกลฉันรู้หมดแล้ว แม้แกมี skill เจาะเกราะ แต่ด้วยความเร็วแกตอนนี้ตีฉันไม่ได้ ฉันไม่สน เลิกโจมตี คาดว่าอิสตาเหมือนออดีส มี skill หลบหรือรอดตาย ตีถูกก็ฆ่าไม่ตาย ตอนนี้แค่ถ่วงเวลา ที่นี่ดินแดนมนุษย์ อสูรนรกรุกราน ดันเจี้ยนลับสอบ อีกไม่นาน ยอดฝีมือมนุษย์จะมาถึง อิสตาดูออกว่าฉันคิดอะไร ยิ้มเย็นแกจะถ่วงเวลา รอยอดฝีมือมนุษย์มาช่วยเหรอ เสียดายฉันไม่ให้โอกาสนั้น ผู้จบหนังสือเวทข้างตัวพลิกเร็วธาตุน้ำพุ่งจากหนังสือ รวมเป็นมังกรน้ำดุร้ายพุ่งใส่ฉัน วินาทีต่อมาโล่สงคราม สร้างกำแพงน้ำเงินหน้าฉัน ต้านมังกรน้ำของอิสตาจนสลาย อิสตาเห็นโจมตีไม่ผล น่าตกใจเป็นไปได้ไง แกไม่ใช่ต้านเวทจิตเหรอทำไมเวทน้ำฉันใช้กับแกไม่ได้ ฉันยิ้มบางทีพลังอาจไม่พอ คำพูดเต็มไปด้วยเยาะเย้ย อิสตาถูกฉันยั่วโมโห คำรามมนุษย์ต่ำต้อย แม้ในนรกไม่มีอสูรกล้าพูดกับฉันแบบนี้ ให้แกเห็นพลังแท้จริงของฉัน คลื่นยักษ์สวรรค์ คำรามนางเงือก ทะเลพิษไม่กี่วินาที อิสตาใช้วิชาขั้นสูงไปครึ่ง มิติดันเจียนถูกน้ำท่วม แต่ฉันในธาตุน้ำดุร้ายยังปลอดภัย ไม่เจ็บเลยสักนิด ตอนนั้น เสียงออดิสตื่นตระหนกดังในดันเจียน อิสตาแกช้าทำไม ยังไม่ฆ่าจางหยวน ถ้ายอดฝีมือมนุษย์มาเราหนีไม่พ้น รีบอย่าเล่น อิสตาคำรามตอบโกรธ ไอเด็กออดิส จางหยวนต้านโจมตีน้ำได้ แกยังให้ฉันเสี่ยงมาฆ่าเขา แกตั้งใจให้ฉันตายใช่ไหม ต่อมามิติดันเจียนฉีกขาดออดิสพุ่งเข้ามา เห็นดันเจียนถูกน้ำท่วม และฉันว่ายน้ำอยู่ ฉันเห็นออดิสมา เย้ยเย้ยไม่ยั้ง ออดิสนี่คือกองหนุนที่แกหามาเหรอ ฝีมือก็งันงัน จางหยวนต้านโจมตีธาตุน้ำได้ชัดๆ แกยังให้ฉันเสี่ยงมาฆ่าเขา แกตั้งใจให้ฉันมาส่งตายใช่ไหม ต่อมามิติดันเจียนฉีกขาดเป็นรอยแยก ออดิสพุ่งเข้ามาในดันเจียน เห็นดันเจียนทั้งหมดถูกน้ำท่วม และฉันกำลังว่ายน้ำอยู่ในนั้น ฉันเห็นออดิสโผล่เย้ยเย้ยไม่ยั้ง ออดิสนี่คือกองหนุนที่แกหามาเหรอ ฝีมือก็งันงัน